เปิดซ้ายต่อ ต้องบางๆ
สนุกผมบอกแล้วสนุกผมแม่งอยากเล่น แทงทุกวันที่ผมเคยบอกว่าแทงทุกวันแม่งไม่แม่น แต่พอหยุดหยุดนานๆไปเล่นกลับมา
โอ้โหก็ดูวันนี้พี่มา2ชุด3ชุด
งงยังงงตัวเอง
แล้ว ผมจะได้พี่ก็ชนะกลับมาชนะเกมสุดท้ายผมนำแม่งชนะได้อีก
<coughs> ใช่ ขาดด้วยไม่ได้นำอ่ะขาด
แล้วขาดเกมสุดท้ายเกม2ผมจะได้อยู่แล้ว
ผมกลับมา
ทุบกำลังใจผมหมดเลย น่ะเอาอีกแล้ว
หมดกำลังใจเลย
ลูกฟุกก็เยอะด้วย
<coughs> เงิน
ลูกนี้ลง เกมมันต้องใช้สมอง ซีซัวเล่นไม่ได้ เนี่ยใช้ได้ลูกกันลูกนี้
ที่คุณเล่น <coughs> ที่คุณเล่นกับผมอ่ะพอคุณพลาดเกมหนึ่งปุ๊บ ผมตบ ไปเลยพอคุณพลาดลูกปุ๊บผมตบไปเลย
ปกติผมเล่นที่ผมเมื่อก่อนแข่งๆอ่ะ มันไม่ได้มีเล่นแบบพี่นะนอกจากเจอนักกีฬาจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่หลุดกันกระจาย หลุดอย่างเงี้ยยิงกันง่ายยิ่งไปแข่ง TVC เมื่อก่อนนะยิงหลุดก็แยะ นอกจากมือแบบ โหดๆอ่ะ ตรงนี้มีสิทธิ์ได้ดำเหมือนกันถ้าแทงแรง โอ้โห
ทำไมไม่แทงฟาดออกไปนู่น อย่างนี้มันเตะแน่นอนอยู่แล้ว
ฟาดไปไหน ไม่เป็นไร
ชมพู
ไม่ลงก็ให้ไป
มันแน่นอนอยู่แล้วลูกนี้
แน่นอนคือลง
แต่ถ้าลงคือก็เอาไป ไม่คนละหมัดน่ะลูกนี้
นี่ผมก็ซ้อมมาเยอะ
แต่วันนี้คุณหมัดไม่หนักคุณหมัดไม่หนัก อุ้ย
คนละหนึ่ง
โอ้โหวางน้ำหนัก
เล่นแม่งอย่างกับนักกีฬา
<laughs>
น้ำหนักกระแทกกระเทิกมีหมด ยิงอะไรไปแล้วเนี่ย เหลือง
ชมพู
ชมพูเหลือง
เหลือง
ชมพูกี่ชุดอะ
ฮะ
ชมพูกี่ชุด
น่าจะสองชุด
สองเหรอ เอาชมพูแต่ง่ายๆไปกินเหลือง พอดีเลยอ่ะ ลูกซ้อม แม่งแทงอย่างกับนักกีฬา เบาไปอ่ะนุกตัวเองเปล่า จบ
โอ้โหนะลูกนี้มันต้องหลุด โอ้ยหลุดได้ไงวะ
อ่ะพี่นับแต้มไปฟาวหนึ่ง ผมลง5ลูกชนะแหละ
สองชมพูหนึ่งดำ จบแล้ว
อะไรดำ
สองชมพู
ดำอยู่ตรงนี้
ไม่สองชมพูหนึ่งดำ ดำที่ตบตรงเนี้ย อืมก็เตะกินเลยอ่ะ
มาเข้านกแล้วพอดีตรงนี้ โอ้โห พอดีคำเลย เฮ้ยไม่ ทำไมไม่เช็ดอ่ะพี่
เช็ดยาก ผมโตแล้วคุณจะไม่ให้เช็ดอะไรอีกอ่ะ
ลองนกง่ายๆ
โอ้โหขนาดซ้อมคุณยังสวยขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย
เอาละหมดโต๊ะ ลูกแรก ลูกแรกไปก่อน เฮ้ย เกือบแล้ว ลงก็คือจบเลย
โอ้โหแม่งแทงอย่างกับนักกีฬา
แม่นชิบหาย แม่นเฮี้ยเฮี้ย โอ้โหแม่นเฮี้ยเฮี้ยเลย โอ้โห ตรงนี้ผม ตั้งโลกเลยครับ
โอ้โหจะเอาหมดโต๊ะเลยเนี่ย
โอ้โหยิงคนเดียวเลย